นี่ครับพบกับนายออนทัวร์ครับเอ่อมานั่งกินข้าวมื้อนี้บ่ทันอาหารเลยมื้อนี้มาแต่นาอืม
เฮ็ดแล้วแล้วบ่แล้ว
ก็เลยสิเอ่อเขาเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเบิดซุอันทุกอย่างแล้วนี่ครับนั่งกินสังสรรค์กันนะครับนี่ครับมีมะขามมะขามหวาน อันนี้แกงเห็ดยังนี่
แจงเห็ดรวมเห็ดรวม
รวม
เห็ดรวม
เชฟเชฟอูนเฮ็ด
เห็ดรวม นี่ครับ สั่งมาจากเขมรอีกแล้วครับ <laughs> อันนี้ยังนี่ไม่
ต้มไก่
อะไรนี่
ป้าจะมาได้มื้อนี้อยู่ด้านเขาอด
ต้มไก่
เขา
อันนี้ต้มไก่ครับ
ตีกันพุ่นได้มื้อนี้
ต้มไก่ตี
อันนี้ อันนี้ขามาจากพม่าครับ พม่า พม่านะครับ
เราเรียกอยากได้กระเป๋าแต่ว่า
ใครว่าไข่เจียว เนาะ แอนบอกให้ซื้อ
สามร้อย
คุณไปทายปลาเผาน้ำเนี่ยคุณ
เออปลาเผาโอ้ลืมลืมปลาเผานะครับ
คุณกำลังยัดใส่อยู่คุณ
นี่ปลาเผา เจอกับหมูอีดิดอีกแล้ว เจอหมูลงมือไปแวะ บอกแล้วอ่ะ
ไม่น้อยนึงก็อยาก
เออเอออืมเจอกับหมูอีกแล้วครับ
มื้อนี้ออกกล้องอีกแล
เอ้อ
ว
เฮ็ดหยังนี่หมู
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
โอ้ย สิเผาปลา
เผาปลาก็ได้ยัดจังซั่นยัดอิหยังเท่นี่
โอ้ย เครื่องปรุง
โอ้กระเทียมเครื่องปรุง
ข่อยข้าน้ำน่ะ
บ่ได้โหดร้ายครับ อันนี้เพราะว่าปลาตายมาแล้วครับนะครับ
ยาขึ้นกล้องนี้
วันซื้อให้
จะเผาเผาเอาหมู
นี่สูตรบ้านๆครับ
เอาตอนออกมาเนี่ยผ่านร้านมันไปแวะเอา
บ้านๆครับนี่ครับเตาไฟครับ
เป็นกาแฟหรือเป็นอย่าง
มันบ่มีแนวทุบนะครับ
โอ้ย
น้องเอาก็ได้ตัว
แล้วแอนสิเอามาให้แอนซื้อ
น้องเอา
กองเล็กจิบ้าค่ะ
บอแอนซื้อน้ำเขาเองอาทิตย์นึง
กาแฟกินบ่ได้เด้เฮ้ย
บ่แม่นกาแฟมันเป็นยา
เฮ้ย
ไข่เจียว ซูดแอนซื้อน้ำเขาน่ะอาทิตย์นึงน่ะสามโล
เอา
แล้วแอนเสียมาให้กินแอนซื้อมาแอนบ่ได้กินเลย
กล่องก่อน
ออกก่อน
กินกัน
มาสิไปกินตอนอยู่โรงงานกับบ่ได้กิน
เขาต่อยก่อนเขาได้เขากินปลาเผาสองคนเขา
ให้ตั้งชื่อให้บ่ครับ
อ่าตามมาเลยเฮ็ดหยัง
มื้อนี้สิไปเฮ็ดบ่แม่นปลาเผานะครับ
กินของแอนก่อนกินอาทิตย์เดียว
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดทำปลาหิมะครับ
เพราะว่าแอนกินแอนก่อนแค่อาทิตย์เดียว
อืม
สามโลผมเด้อ
มา
อืมอืมอืม
แค่นั้นเนี่ย
กันอ้วนมองไหนเนาะ
ป้าดจะมาเบา
บอก
อืม
นักโตเนาะ
นักด่า
แล้วจอยมองไหน
นักด่า
นี่ไงท้องออกมาข้างมือดิค่ะแม่เขาบอกว่าได้
นั่นแหละที่เป็นเขามาขมแมวเลยที่มันขมแมวไปเลย
สวดออกสวดออก มันมีตรงไหนมีท้องที่ไหนอยู่ตรงไหนทำไมไม่เห็น ไม่ได้กินหลายเนาะก็ไม่ได้กินเขาเด้แต่ว่ากินแซ่บๆแซ่บ
มูเพื่อนเขาควัดไล่ดอกเขาไม่ได้เขาเขาของเขาจะเตือนทำไม่ได้
โอ้ยรุ่นนี้โดดน้ำมาตายเลยซุมมื้อนี้
จะแบ่งให้พี่เขากินนะ มันเขาก้อนนะว่าน่ะดอกอารมณ์เขาบ่อยกินเด้อ
คลอดยังล่ะ
กระเบื้องเนี่ยกินทุกอย่างทุกเนี้ยวเบียร์ก็กิน
เอาปาก
ห้ามกินเยอะเลย
ยังโอ๊ะ
หลายวัน หลายวันออกมาตัวดำดำ
บ่มาไม่เล็ก
แม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวเลยเอาในกินจนออก
ไม่มันกินทุกวันเลย
นี่นี่ก่อนทุกวันกินทุกวันทุกวัน
เนี่ยตื่นเช้ามาต้องกินก่อนนะนี่ไม่กินไม่ได้เพราะว่ามันจะทำอะไร
นี่ครับพบกับน้องไส้ครับ หมูครับ
เออมันต้องเพราะว่ากิน
กินกินหยังน่ะนี่ กินน้ำอารมณ์ โอ้ยจะไปเว่าคืออะไรนะอันนั้นเอวกินจนออกนั่น
ไม่ได้กินทุกวัน
เอาละครับเขมรกับพม่าครับ
กินทุกวัน
น้ำมันนับเด็กเลยมันกินน้ำได้
เอา
เล่นเฟซก็เล่น
ไปแค่น้ำแต่ตัวออกแต่ว่าลูก
เล่นเทศก็เล่นไป
ไข่บ่มีผม
ไม่เยอะกับว่ากัน แค่ร้อนน่ะลากไข่ไข่
เอาเถิน
บอกคิ้วแม่อีกแล้ว
พี่ไปแย่กับแกหรอ
เพื่อนเพื่อนเลยลูกแล้ว
มาเลย
มาเลย
เมื่อวานนั้นมันเสียไป
ครับเอาแล้วครับ
อันไหนลูกอันนี้บอก
เออ
ว่าอันนี้มันมา
หลาย ให้ใหญ่ก่อน
ป่าเผาอาบหิมะ
ลูกอีหยังมาคือพอค่ะแท้
ไม่แตง
ถ้าเขาคนขางบ้านมาเป็นอันนี้แล้ว
แม่หน่อยแม่หน่อย
ครับ เผาปลาครับอันนี้นั่งกินครับ เป็นครอบครัวที่วุ่นวายจังหน่อยนะครับ
ตาเล็ดเลยเนาะ
เป็นครอบครัวที่วุ่นวายจังหน่อย
หาพี่แอไปไปดูข้างในไปแต่ก็นั่งไปนั่งมันจะมานั่ง
จะโดดจะโดดห้ามโดด
ค่ะ
เอาแล้วครับ ครอบครัวที่วุ่นวายครับ
โอ้คนอยากเห็นอยู่ว่าคนเนียมน้ำเนี่ยหน่อยนั่นเนียมมือขนมนะเราเบิ่งเนี่ย เนียมมือขนมไหม
ตำนี่ก็ติดเป็นตะขา
เกี่ยวปลาหัก
เกี๊ยวเปล่าครับ ขอน้ำไหม
ให้เพื่อนน้ำแม่
นี่ใส่นี่
บัว
นี่น้ำแข็ง
น้ำไหม
เที่ยวกันไปใช่ปะ
แก้ว
ยังว่างไม่หันไปแก้วพลาสติก
โอ้เจ้าของมาเที่ยวเจ้าของเองเนาะ
มึงจับเกี่ยวน้ำเมย์ซื้อนะเงินไหล
จำเป็นอะไรแล้วล่ะมัน
อ๋อ
กูปุ่มกินอัน
กินไรแล้ว
เดียว
บอเราไปเรากินไรเรากินไรไปเราไปกรุงเทพมา
กินไม่ได้
กินได้ไหม
กินไม่ได้ ตีเลย กินไม่ได้นั่นน่ะเดี๋ยวกะอ้วกอีกให้อมมือน่ะ เดี๋ยวกะอ้วกอีกอมมือน่ะ
อีกเจ็ดเดือนเนี่ยเขาบ่มาเล่นดีหรอกเขาพูดไว้
ใส่
จังสิเป็นเสียงยังกระจองว่าเงี้ยจังลูกใครเป็นลูกใคร
อันนี้ใครได้หาหมองไปอยู่หน้าเลยนี่
ไปที่ว่าอัน นี่ไง <coughs> ไปหาเด็กหน่อยซุ่มนั่นกันนะเพิ่นไปอยู่เพิ่นเงียบอ่ะ
มันตัวไปกลางเต็นท์นอนกับหมูอยู่หน้าคนนี้มัน สุก
อย่างไข่เขียว
เดี๋ยวก่อนสิว่า
ก็น้ำหมูเนาะ
เอาลูกไว้ไฟแน่เดี๋ยวก่อนจะไปอาบน้ำ
กูกลุ่มมันชอบไปเที่ยว ไปอุ้มมาเอาร้าน
กูกูคิดว่าทางนี่เป็นจะได้ไปว่าพูดลงๆสอนที
ไปพากันไปเถอะ
เสาร์อาทิตย์ใส่นี่อาทิตย์นี้
ไปหาไปรอเถอะไป
พูดยังก่อน
เราชวนไอ้นู้ ยังก่อน
อาทิตย์นี้
อาทิตย์ใดไปก็ได้อาทิตย์ใดก็ได้
วันที่สิบสองไหมวันที่สิบสองฮะ
บ่ ก็ว่าที่สิบสามพุ่นละ
แม่
พูดลมโลอยู่ไหนอยู่นี่
ไปอยู่
เออได้ยินอ่ะ
ให้หาพันธุ์มาปลูกอันนี้ก่อนปลูกแล้วก่อนไหม
ได้ยินเขาจะเว่าคือกัน
เราก็บอกแซ่ไปตั้งแต่มือนี่
สวย ดอกนางพญาเสือโคร่ง
แซ่แล้ว โอ้แซ่น้ำไม่หรืออัน
อืม
บอเพราะว่าอันข้าวท่านคือแปวอยู่บุ้งหมู
พันบ่สวยมึงเนี้ยก็รอไปมองอื่นเรื่อยๆเขาบ่ได้ง่ายนะ
ไปไปไป
สารถเขาก็บ่ได้จ้างหมูบ่ได้นี่เนาะ
ไม่ไหนๆก็ได้เฮ็ดแต่เขาว่าปลูกผักบุ้งน้ำ
ไปไป
อืมบอบอยันพ่อเฒ่า
ปลูกว่าใส่ดินเด้ผักบุ้งเนี่ยเขาบ่ใส่ดินเด้
ตัวนี้
ติดปลูกเครื่องผ่าบ่ใส่ดิน
ไม่พอไม่พอ
กูเคยตะการบอ
เขาเจ้าใส่ทอใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าแช่น้ำออกเอง
ใส่ใส่ตะกร้าเออ อืมที่บ้านในมันลงน่ะ
เดี๋ยว บอที่มาปลูกอยู่นี่หรอกหลังบ้านเดี๋ยว
โอ้ยคือไอไปเนี่ย
อุ้ย
กินยังวะ
ได้ส่งย้อนเด้อขอบอกว่าต้องส่งก็ได้นี่เวลาวันอังคารไปฝากเขาเจ้าไว้
เป็นจะได้กินเอาเพลงเอ้ยเขียวเนี่ย
อย่าเพิ่งไปแนะนำหน่อยเฮ็ดอันนึงให้มันแล้วก่อนนี่
เอาโมเมนต์ใน
ให้เขาปูค่าตะไคร้แล้วก่อนนะ
โมเมนต์เด้ในเมื่อได้ทำแล้วเวลาพร้อมกันมันบอกมันไม่ได้ใส่พื้นที่พร้อมนะ
น้อยนึงบักหมูบอกว่าไอ้ปลูกกันเขาวโพดซะผมว่า